สวัสดีครับทุกคนนี่ ก็คือวันนี้เนี่ยอยากจะมาบอกเวลามาเที่ยวนะครับผมเตรียมเซตกาแฟแบบไหนอุปกรณ์อะไรมาบ้างนะฮะวันนี้เดี๋ยวจะเปิดกระเป๋าให้ดูเลยมาดูกันครับ อย่างแรกที่ขาดไม่ได้ก็คือกาแฟนะฮะ หอมทะลุถุงจริง กาแฟผมเตรียมมาคือกาแฟคั่วเตาถ่านคั่วกลางนะครับ ผมชอบมันเวกาโน่เนาะก็เลยเอาคั่วกลางมานะครับนี่นะฮะ แล้วก็ คั่วอ่อนค่อนกลางนะครับคั่วเตาถ่านเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนที่มาเนี่ยเออเจอพี่จ่อยอ่ะต่อไปนะครับมาดูอุปกรณ์ว่าผมเตรียมอะไรมาบ้างนะ อย่างแรกเลยนะครับก็คือบดมือนะฮะ 1Zpresso Q ทู นะครับ นี่เลยเขาก็จะมีถุงให้ใส่นะฮะที่ชอบเพราะว่ามันเล็กแล้วก็พกพาสะดวกนะฮะเก็บใส่ถุงยัดใส่กระเป๋าได้เลยนะฮะแค่นี้เองนะฮะ นี่ครับน้ำหนักก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับบดได้ถึงระดับ espresso เลยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ผมบดดริปนะครับแล้วก็เวลาพกพาเนี่ยจะบด espresso เป็นหลักนะครับเพราะว่า ตัวใหญ่ๆอย่างเอ่อ เค ซิก เนี่ยที่มีเนี่ยมันหนักนะก็เลยไม่เลือกมานะครับ อ่ะต่อไปนะครับจากเครื่องบดนะครับก็จะมีเครื่อง ทำ espresso นะ ผมก็ใช้ตัวนี้ตัวเล็กพกพาสะดวกเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าตัวน้ำหนักเนี่ยมันก็พอที่จะโหลดใส่กระเป๋าเรามาได้นะครับใส่ใส่กระเป๋าใหญ่นะเวลาเดินทางไปไหนขึ้นเครื่องเนาะ ครับ ก็เอาไว้ทำ espresso กินนะครับ นี่แบบนี้เลยนะฮะ เราก็จะได้ espresso ช็อตเข้มๆแล้วนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ขาดไม่ได้เลยเหมือนกัน คือกานะครับ ตัวนี้นะฮะปกติเนี่ยผมถ้าเป็น backpack ไปเองขับรถไปเองผมจะมีตัวแก๊สที่เป็นแก๊สกระป๋องซาลาเปาแล้วก็มีหัวแก๊สนะครับไว้ต้มกับตัวนี้ ตัวนี้ Trangia นะครับ ก็เล็กๆพกพาสะดวกถ้า drip เนี่ย drip ได้ แก้วเดียวนะฮะเพราะมันจุได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ตัวต่อไป ก็เป็นตัวนี้เลย เป็น dripper dripper ผมใช้ตัวนี้นะฮะของ Snow Peak นะครับมันเล็ก พกพาสะดวกนะครับพับใส่กระเป๋าได้เลยแบบนี้เลย มี dripper ก็ต้องมีแก้วนะครับ แก้วก็ Snow Peak เหมือนกันจะใช้แก้วอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าเออมันเข้ากันดีนะครับ นี่ ตัวนี้นะฮะ แบบนี้เลยเซ็ตดริป นี่อย่างนี้นะฮะ อ่ะมีดริปแล้วก็ต้องมี ตัวกระดาษนะครับ กระดาษเนี่ยผมใช้ของอะไรวะ พอดีหยิบมา อ๋อ เป็นไดโซนะครับ เป็นไดโซเป็นรูปคางหมู หกสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ มีกี่แผ่นนะ ขนาด สองถึงสี่ แก้วนะครับ เก้าสิบ ฟิลเตอร์ อ่ะ ต่อไปก็คือตัวนี้ผมใช้เป็นตัว dosing ring นะครับ เอาไว้ครอบกับ ตัวบาสเกตนะครับ ของ SP สามร้อย มันใช้ได้กับตัว Moka Pot สาม cup นะครับ กันกาแฟหกนะ อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เอาไว้แคมป์ได้ แล้วก็ตักกาแฟได้นะ อ่า เดี๋ยวให้ดูว่าใช้งานยังไงเนาะ อ่า ส่วนตัวเสริมนะครับ อันนี้มันน้ำหนักเบามาก ก็เลยเออชอบพกพาแล้วก็มันมันถ่ายรูปสวย ตัวนี้นะครับ มันเบามากจริงๆนะฮะ ตัวของ Snow Peak ครับ เนี่ย เล็กๆนะฮะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน แล้วก็มีผ้านะครับ เอาไว้เช็ดนะฮะ เป็นผ้า ไมโครไฟเบอร์จากไดโซเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงครับ อุปกรณ์ผมก็มีประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือแพ็คขึ้นเครื่องมานะครับ อะไรที่แบบกลัวจะพังเสียหายแล้วก็ใส่กระเป๋าเป้นะครับ อย่าง อ่ะ อย่างแก้วเนี่ย เออ ผมเบาๆนะ ผมก็ใส่เป้หลังนะครับ ส่วนเนี้ยเราแพ็คใส่กระเป๋าใหญ่มาได้นะครับ ไม่มีปัญหาครับ อืม โอเคทุกคน เดี๋ยวต่อไปผมมา ทดลองดริปให้เพื่อนๆดูดีกว่า มาอยู่โรงแรมนะครับ ดริปกาแฟยังไง มาดูนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ในกระเป๋าก็ประมาณนี้นะครับ อืม ก็เวลาไปเที่ยวก็ใส่กระเป๋าไปเลยนะครับ ไปริมหาดอะไรเงี้ย ก็ไปกางเลยไปปิกนิกนะครับ ยกมา ชงชิมสะดวกดีครับ อยากให้ดูกันนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นอ่างน้ำนะครับผม นี่นอนแช่ชมวิวกลางวันอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็อาบน้ำแยกส่วนนะครับ อืม เป็น shower ก็มี ที่โรงแรมนะก็จะมีตัวนี่ แล้วแต่ว่าที่ไหนจะมีเป็นแบบไหนนะ ตัวกาน้ำร้อนนะครับ ต้มน้ำได้นะ แล้วก็ใช้ตรงนี้แหละ เอาไปดริปนะครับ หรือว่าจะใส่ SP สามร้อย ทำ espresso ได้เลย นี่ทุกคนผมอยู่ที่เขาหลักเมอร์ลินนะครับ กาต้มน้ำใบนี้แหละ จะต้มน้ำให้ผมเอาไปดริปนะครับ วิวดีมากนะฮะ อ่ะได้เวลาต้มน้ำเราก็ต้มตั้งไว้รอเลย อ่ะกดนะครับ นี่ เดี๋ยวมันก็จะเดือดนะ ไปครับ โอเคมาดริปกันดีกว่าทุกคนนะครับต้มน้ำรอแล้วใช่ไหมโอเคเรามาเตรียมนะครับบดเมล็ดกาแฟกัน โอ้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  เอออีกตัวแปรงปัดก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะทุกคนอันนี้ผมซื้อมาจากอ่า มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับ สะดวกดีตัวนี้ เดี๋ยวปรับเบอร์บดก่อน ผมจำไม่ได้แล้วใช้เบอร์บดอะไร <laughs> ประมาณยี่สิบไปก่อนแล้วนะยี่สิบตัวเลข หนึ่งรอบคือสิบตัวเลข สอง Q2 นะครับ อ่ะสองรอบคือยี่สิบตัวเลขเนาะ โอเคเดี๋ยวลองก่อน แล้วก็ไม่ได้พกเครื่องชั่งมานะครับทุกคน ผมก็จะชั่งเอ่อไม่ใช่ชั่ง ประมาณการเนาะ ให้ดูเมล็ดกาแฟนะ อ๋อเมล็ดกาแฟตัวนี้เป็นคั่วอ่อนค่อนกลางนะฮะ คั่วถ่านนะครับ หอมนวลๆนะฮะ คือตัวนี้มันจะจุได้ยี่สิบกรัมโดยประมาณนะครับถ้าเต็มนะผมก็จะใส่ไปเลย โดยประมาณแหละเราไม่ได้ซีเรียสอะไรนะฮะ ถ้าเต็มนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันอาจจะไม่ยี่สิบกรัมนะ ลองดูนะครับ อ่ะให้ดูเมล็ดอีกทีนะครับ อืม อ่าเมล็ดนะครับประมาณนี้นะเม็ดโตเชียว เออพี่จอยบอกว่าคัดมานะครับ เพราะว่าถ้าไม่คัดเนี่ยเมล็ดมันจะคั่วได้ไม่สม่ำเสมอเนาะ ก็ทดลองบดก่อนเราจำเบอร์บดไม่ได้เนาะ อืมหอมหอมโอเคประมาณนี้ ประมาณเม็ดน้ำตาลทรายละเอียดนะครับเพราะว่าตัวเนี้ย ผมลองแล้วมันน้ำมันโฟมันไหลเร็วก็เลยเออบดละเอียดหน่อยละกันนะครับ อ่ะมากด ก็บดประมาณใช้เวลาประมาณนึงนะครับบดดริปไม่นานเท่าไหร่นะครับตัวนี้ ไม่ถึงหนึ่งนาที ดูตามคลิปนี้เลยก็ได้นะฮะ <laughs> โอ้เม็ด เออยังเหนียวอยู่นะ อ่ะหมดละเสร็จละ ว้าว อืมหอมกรุ่นโอเคเดี๋ยวไปเอาน้ำนะครับ โอเคมาแล้วทุกคนน้ำเดือดๆเลยโอ้ร้อนๆเลย เราก็ใส่กาของเรานะ กาน้อยๆของเรา โอ้ร้อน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  อืม โอเค ร้อนๆเลยร้อยองศานะเราก็มาลวกกระดาษของเราก่อนต้องล้างหน่อยตัวตัวนี้มันจะมีกลิ่นนะของไดโซะนะผมใช้ไดโซะอ๋ออันนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมเราต้องพับแบบนี้นะ เออเดี๋ยวเราใหม่ใหม่ใหม่อ่ะ พับปึ๊บ ปึ๊บ ต้องพับให้เข้ารูปมันอ่ะ เราต้องพับแบบนี้ปึ๊บ เหลือนิดเดียว <laughs> จะพอไหมเนี่ย โอเค ใส่เข้าไป นะฮะ อ่ามันก็จะเข้ารูปพอดีนะครับ ว่ามันจะเข้ารูปประมาณนี้ อ่าแบบนี้ทุกคน เราก็ล้างกระดาษก่อนปึ๊บ ตัวนี้มันน้ำมันจะไหลเยอะไปหน่อย มันต้องซื้อตัวไอตัวกาเสริมนะฮะอืมกลิ่นแบบออกมาเลยอ่ะ เทน้ำทิ้งนะ อ่ะเสร็จแล้วนะ เราก็ ใส่กาแฟลงไปนะครับ อืมประมาณเกือบยี่สิบกรัมแหละผมว่า อ่าประมาณนี้นะ อืมหอมมากนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ มาดริปกันเลยดีกว่า บูมก่อนนะครับบูมก็คือใส่ให้ท่วมก่อนผมอะ ใส่ท่วมกาแฟเลย โอเคเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะดริปอยู่ห้าน้ำนะครับห้าเทเทห้าครั้ง นี้เทครั้งที่หนึ่ง รวมบูมไปด้วยนะฮะ อืม หอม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  โอเคโดยประมาณนะประมาณนี้นะครับ ถ้ามีนาฬิกาจับเวลาก็ดีเหมือนกันนะ โอเคน้ำสองนะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ มันลงเร็วมากเลยนะ ผมเทวนไปแปดรอบนะฮะ คือผมกะว่าประมาณเนี้ยเออน้ำที่ใช้เนี่ยคือเคยประมาณแล้วอะว่าเทถึงขอบตรงเนี้ยมันจะประมาณสามร้อยมิลลิลิตรเนาะ น้ำสองนะครับ แปดรอบเหมือนเดิมน้ำสองน่าจะลงช้าลงเพราะว่าอาจจะ ตัวกาแฟนะครับมันไปกองอยู่ทางด้านทางออกเยอะขึ้นนะ เทน้ำสามแล้ว น้ำสามผมน้อยลงนะเพราะว่าผมน่าจะเทไปเยอะมันเหลือน้อย <laughs> อ่าน้ำสี่เรียบร้อยครับผม อืมกลิ่นยังโชยมาแบบ หอมดีหอมดีนะ น้ำท้ายๆเนี่ยก็ จะน้อยลง เพราะผมเป็นคนชอบแบบเออ fruity fruity แล้วออกมาแบบเปรี้ยวๆเนาะอยากให้มันแบบออกมา ค่อนมาทางแบบเปรี้ยวออกมา balance หน่อยนะครับ body ไม่ต้องหนักเท่าไหร่ก็ได้ ครับ
หนูอยาก ดำน้ำ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะโอเค น้ำห้าเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะ อืม หอมมาก ว้าว เสร็จแล้วนะครับ เราก็เออใช้อุปกรณ์โรงแรมเนี่ยเอามาลองเนาะ อืม อืม นี่ แก้วของผมเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับก็ออกมาอยู่ที่ประมาณก็เออไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะ อืมหอมครับหอมครับทุกคน ถ้าใครพกแก้วไปเองเนี่ยถ้าไปแคมปิ้งอะไรมีสองแก้วก็ดีนะเพราะว่าเราต้อง mix กันก่อนเนาะ อืมสีสวยอยู่นะ อ่าลดอุณหภูมิด้วยเราจะได้กินง่ายดื่มง่ายขึ้นนะ อย่าให้ดูสีนะ โอ้ต้องแบบสว่างสว่างหน่อยเนาะ มันเริ่มมืดละอืมหอมกรุ่นครับทุกคน อืม อืม ได้มาแล้วครับกาแฟดริปนะครับคั่วอ่อนนะฮะ ค่อนไปกลางหน่อย รสชาติออกมาโทนแบบมีความเปรี้ยวหวาน นะครับ body มีพอมีนะครับแต่ว่ายัง ยังไม่แบบกลมกล่อมเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะสัดส่วนน้ำที่เราแบบประมาณการไม่ถูกนั่นแหละ แต่ก็โอเคอ่ะพกไปไหนมาไหนได้เนี่ยได้รสชาตินี้ก็โอเคแล้ว กลิ่นหอมนวลออกโทนแบบ fruity อ่ะ fruity เบอร์รี่ อืม ออกไปทางพวกบลูเบอร์รี่เหมือนกันนะเนี่ย ผมลืมถามพี่จ่อยเลยว่า กาแฟอะไรผมลืมไปแล้ว <laughs> ถ้าพี่จ่อยดูอยู่บอกผมหน่อยว่าเอ้ยกาแฟ เนี่ยที่คั่วมันเนี่ยครับเป็นกาแฟดอยไหนเนาะเออ อืม นี่นะครับก็เป็นเซ็ตดริปของผมที่พกพามาออกทริปนะครับออกเที่ยวไปที่ต่างๆก็ประมาณนี้นะครับ จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกในการขนนี่แหละครับก็ไปเจอใครที่ไหนก็ชวนดริปกันตลอดล่าสุดก็ลงเรือก็ไปด้วยดริปไม่ได้เราก็กดกาแฟสกัดเย็นเอาเลยนะก็เป็น SP สามร้อย สกัดเย็นก็ได้อยู่นะ เพราะว่าบนเรือไม่มีน้ำร้อนก็มีน้ำแช่เย็นนะครับเราก็เอาน้ำตรงนั้นอ่ะมาสกัดเย็นแทนเฮ้ยรสชาติโอเคสดชื่นดี เบาๆนะฮะ จิบเพลินๆเปรี้ยวแตะปลายลิ้นด้วย อืม หวาน แต่ยังไม่กลมกล่อมเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะสัดส่วนยังไม่โอเคเท่าไหร่เนาะ เออต้องไปฝึกดริปแบบไม่มีตาชั่งไม่มีอะไรเลยเนี่ยฝึกดริปกันอันนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวต้องไปเพิ่มตัวนี้นะ ตัว กานะฮะโอเคมาถึงตรงนี้นะฮะ ใครนะครับเพื่อนๆคนไหนดูมาถึงตรงนี้นะฮะ มีกิจกรรมนะครับ ฟรีนะมีกิจกรรมฟรีนะครับเข้าไปที่ลิงก์เพจผมนะครับเพจ Lekaround นะครับเพราะว่า YouTube เนี่ยแจกไม่ได้ ต้องไปแจกที่เพจนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่เพจตามไปนะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์เพจไว้ว่าเออ ทำยังไงถึงจะได้ตัวนี้นะครับเป็นกาแฟคั่วเตาถ่านนะครับของพี่จ่อยที่ผมเคยไปทำคลิปไว้เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปไว้ข้างบนนะอืมใครยังไม่เคยดูนะครับบรรยากาศดีมากแล้วก็คั่วแบบเตาถ่านเลยแบบใช้ถ่านเลยนะฮะแล้วก็หมุน ดี ไอ วาย เครื่องหมุนนะครับ Amazing มากๆเลยทุกคน แล้วก็เรื่องอุปกรณ์นะครับถ้าใครสนใจ Q ทู แล้วก็อุปกรณ์ Snow Peak Trangia หรือ SP สามร้อย แล้วก็อื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับอยู่ในคอมเมนต์หรือว่าอยู่ในรายละเอียดคลิปนะครับลองไปส่องดูก็ได้นะครับราคาโอเคไหมสำหรับเรานะครับลองไปส่องก่อนได้นะครับ ก็ผมก็จะเลือกร้านที่แบบเออผมซื้อมาแล้วก็หรือร้านที่แบบน่าเชื่อถือให้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนละเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับอย่าลืมเข้าไปนะเพจ Lekaround นะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้นะ เฮ้ยยิ่งเย็นยิ่งแบบ ฟรุตตี้มาเพิ่มขึ้นนะฮะดีเลย